ค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกาย สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกมาชวนทำน้ำมันวิตามินซีนวดหน้ากันนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะวิ
ที่500 กรัมค่ะ ซึ่งน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเราสามารถที่จะไปทำอะไรได้มั่งคะน้ำมันมะกรูดสกัดเย็น ใช้บำรุงหนังศีรษะนะคะ รวมถึงนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ไว้ทำในส่วนของเขาเรียกอะไรนะ แชมพูโลชั่น รวมถึงครีมนวดผมด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้สกัดเย็นนะคะ เดี๋ยวดูวิธีทำกันค่ะ ไม่ยากค่ะ น้ำมันมะพร้าวจะใช้สกัดเย็นสกัดร้อนได้นะคะ ซื้อได้ที่นะคะโลตัสนะคะแมคโครบิ๊กซีมีหมดนะคะ ทีนี้เราล้างมะกรูดให้เรียบร้อยมันจะได้ผลอย่างนี้นะคะ ให้เราเชือดอย่างนี้ค่ะ ทีละนิดนะคะ แล้วก็แช่ลงไปนะคะ แช่ลงไปในน้ำมันมะพร้าวนี่แหละนะคะ ประมาณ 24 ชั่วโมงนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูประโยชน์ของมะกรูดกันค่ะ ว่าผิวมะกรูดมีประโยชน์ยังไงนะคะ น้ำมันตรงนี้มันมีประโยชน์ยังไงนะคะ
ดีของน้ำมันมะพร้าวมีเยอะมากค่ะ แต่เนื่องจากความจำกัดในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็คือฟังดูไกลตัว เอาง่ายๆเลยนะคะ คือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีวิตามินอ e สูงกรดลอริกสูงกรดคาปิกสูง และกรดคาปิลิกสูงนะคะ ช่วยรักษาความชุ่มชื่น พูดง่ายๆ ล็อกความชุ่มชื่น ไม่ให้โดนทำลายโดยอากาศเย็นหรือมลภาวะต่างๆนะคะ และที่สำคัญค่ะ ลดอาการผื่นคันต่างๆนะคะ และป้องกันผิวเสียจากแสงแดด ป้องกันเชื้อราและแบคทีเรียค่ะ แล้วนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ผิวให้แข็งแรงด้วยนะคะ ซึ่งอนุมูลอิสระนี่เพียงเราหายใจเฮือกเดียวก็เกิดได้นะคะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ผิวเสื่อมสภาพแก่เร็วมีริ้วรอยมากขึ้นค่ะ และทำให้ป่วยดังนั้น นะคะ น้ำมัน
ไม่ยากด้วย ส่วนผลมะกรูดที่เหลือนะคะ เพื่อนๆสามารถเอามาปั่นนะคะ เป็น ยาสระผมนะคะ ครีมนวดผม ครีมหมักผมได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนุ้จะทำในคลิปต่อไปเนาะ ส่วนอันนี้เราสามารถที่จะเอามาเก็บนะคะ ไว้สำหรับ ใช้บำรุงหนังศีรษะก็ได้นะคะ ก็คือบางคนนะคะ หนังศีรษะมีปัญหานะคะ ผมหลุดร่วงนะคะ ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะ ก็คือว่าเราจะต้องหมักนะคะ ไว้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวคราวหน้านุกจะเอาวิธีใช้มาฝากนะคะ เราก็เชือดให้หมดนะคะ เป็นวิธีสกัดเย็นแบบง่ายๆนะคะ น้ำมันมะพร้าวนี่ก็จะมีกลิ่นหอมมากนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะเชือดไปเรื่อยๆเนาะ ใช้ น้ำมันมะพร้าวนะคะ 500 กรัมนะคะ กับผลมะกรูดอยู่ที่ประมาณ 30-40 ผลนะคะ ยิ่งใช้เยอะเท่าไหร่ยิ่งหอมเท่านั้นนะคะ จะนานหน่อยเนาะ แช่ไว้มันเหมือนการสกัดโรสแมรี่อะค่ะของเมืองนอกนี่นุกก็ว่าจะไปหาโรสแมรี่มาเลี้ยงนะคะแล้วก็เอาไว้สกัดทำน้ำมันต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะน้ำมันมะพร้าวตัวนี้เราเอามาใส่นะคะเอามาทาหนังของสุนัขก็ได้หรือแมวก็ได้นะคะทำให้ขนสวยขึ้นนะคะบำรุงขนนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการทำไม่ยากนะคะมะกรูดบ้านเราเยอะ ค่ะพอเราได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะก็คือต้องแช่ให้ผลมะกรูดเต็มเลยนะคะก็คือเปลือกมะกรูดเต็มเลยนะคะแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้24ชั่วโมงนะคะแล้วเรามากรองน้ำมันใช้กันค่ะ
ค่ะหลังจากไปดูวิธีการแล้ววิธีการไม่ยากเลยนะคะแล้วเรามาดูวิธีใช้กันค่ะให้เราหยดลงฝ่ามือนะคะหลังจากเราเช็ดคลีนซิ่งเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเราหยดลงบนฝ่ามือนะคะแล้วก็นวดลงไปใบหน้านะคะประมาณ 5-10 นาทีนะคะหลังจากนั้นนะคะล้างหน้าออกตามปกติค่ะสิ่งที่เห็นนะคะใช้ติดต่อไป3วันหน้าคุณจะนุ่มและชุ่มชื่นขึ้นนะคะและเหมือนผิวเนี่ยมันอ่อนเยาว์จนเพื่อนทักนะคะ2ค่ะจุดด่างดำค่อยๆจางหายนะคะแต่งหน้าติดทนขึ้นค่ะ4ค่ะแต่งหน้าไม่เป็นคราบแน่นอนค่ะและ5ค่ะปัญหาสิวตรงร่องจมูกนะคะจะหมดไปที่เป็นสิวหัวขาวนะคะรวมถึงสิวนะคะไม่มีหัวนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้นุกด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะคะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ